สวัสดีค่ะ เรามาเรียนรู้ชุดอะไรคะ
อี
ผลไม้
ไม่นะ
ไหวไหมนะยังไงตัวเองทำหล่นน่ะนะ
ไม่นะ
ชุบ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  อันนี้อะไรคะสายน้ำอันนี้อะไรคะ อันนี้อะไร องุ่น อันนี้อะไร สายน้ำอันนี้อะไร อันนี้อะไร
ไม่นะ ไม่นะ
อย่า
ไม่นะ
อย่าเห็ด
ไม่นะ
อย่าเห็ด
ไม่นะ
อันนี้อะไรคะ
ไม่ตัว
ถั่วใครชอบกิน
ก็ อะไรจัง
อร่อยจัง อันนี้อะไรคะ อันนี้อะไรคะ
ไป
แตงอะไรคะ
อะไรจัง
แตงโมอร่อยจัง อันนี้อะไรคะ
ไป
อร่อยกัดทำไมอ่ะ มันเป็นกระดาษมันกินไม่ได้
ก็ อะไรจัง
อร่อยจัง อันนี้อะไรคะนี่
ตัว
อันนี้หอมหอมอะไรคะนี่ อะไร ทุอะไร
ทุเรียน
ทุเรียน อันนี้อะไร
อ
อร่อย
ร่อยไหม
อร่อยชี้เหม็นด้วย อันนี้ล่ะอะไร
ตัด
อันนี้อะไร
ตัดตัดตัด
อันนี้อะไร
ตัดตัดตัด